วันนี้ผมขอแนะนำรถ สี่ ประตูซีดานในค่ายของ Mercedes-Benz นะครับ ปี สองพันสาม นะครับ Benz C หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ออโต้สีดำเป็น Full Option เรียกว่า Avantgarde นะครับ เป็นเครื่องคอมเพรสเซอร์แล้วนะครับ สวยกิ๊บเลยครับ ตรวจสอบโครงสร้างโดยบริษัทเทสคานะครับ มี book service นะครับ นี้มาพร้อมกับความปลอดภัยคือ Airbag สี่ ใบกับ เอ บี เอส ระบบการการลื่นไถลนะครับ แล้วก็ มีพวงมาลัย multifunction นะครับ ลายไม้สวยเด่นนะฮะ แม็กสวยนะฮะเพิ่งลูกค้าเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนเปลี่ยนมานะครับ เป็นไฟตาถั่วนะครับ แล้วย้ำอีกนิดนึงว่าเป็นเครื่องคอมเพรสเซอร์แล้วนะครับ เบาะหนังมี memory นะครับ เป็นเพราะเป็นเล่นเป็นรุ่นเอวังกานะครับ เพราะนี้สวยจริงๆนะครับ มี book service หมดนะครับ มีกุญแจรีโมท แล้วก็มาพร้อมกับเครื่องเสียงภายในเดิมๆ เล่นทั้งวิทยุ เอ็ม พี สาม ได้หมดนะครับ รถนี้ใช้น้อยจริงๆ แล้วก็ภายในยังสวยกิ๊บอยู่เลย ยังสะอาดใหม่เอี่ยมนะครับ